อย่างแรกครับเสียบปลั๊กครับ
โอ้ กวนตีนอีกแล้ว
เสียบปลั๊ก จากนั้น เช็คระบบไฟทั้งหมดก่อนนะครับ โดยการใช้สวิตช์นะครับ นี่คือระบบโคมไฟนะครับ ตัวนี้คือระบบไฟ โชว์นะครับ ไฟแสงสว่างแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟสีนะครับ เพื่อในการ balance สีนะครับ เพื่อเปิดโชว์ในกลางคืนนะครับ ต่อไปคือ สวิตช์ของระบบ manual ของเครื่องให้อาหารครับ และหากเราต้องการใช้ timer นะครับ เราก็สามารถเซตด้วย timer ได้ครับ ตัวนี้คือ timer หน่วงเวลานะครับ เพื่อใช้ในการเปิดด้วยมือแต่ว่าปิดอัตโนมัตินะครับ เพื่อเราไม่ต้องเดินมาปิดของมันเองนะครับ และกล่องตัวนี้คือ กล่องสวิตช์ Wi-Fi นะครับ เพื่อใช้ในการสั่งงานด้วยมือถือครับณที่นี้เราสาธิตโดยการใช้ระบบ ไฟหนึ่งอันนะครับ เราจะสั่งการด้วยมือถือนะครับ ก็คือ เปิดด้วยมือถือ อันนี้คือสัญญาณหลุดครับแป๊บนึงครับ
มาเริ่มถึงแก่แล้ว นอกเห็นไปต้องเลยแก่อะไร
ไปไปเนี่ย
ส่วนตัวอยู่นี่
ขณะนี้เกิดปัญหาคือ Wi-Fi ไม่เชื่อมนะครับ เชื่อมไหมเดี๋ยวนั้นวะ นี่ครับเราก็จะสามารถควบคุมผ่านมือถือได้นะครับ นี่คือระบบไฟที่เราสาธิตนะครับ คือระบบแสงสว่างนะครับสองก็คือ solenoid นะครับในการจ่ายปุ๋ยนะครับ แล้วก็สามก็คือ solenoid ในการจ่าย ยาฆ่าแมลงนะครับ เพื่อผสมกับน้ำที่ลดในตอนเช้านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ และตัวที่ 4 ก็คือ solenoid ลดน้ำนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวครับ และเราสามารถลิงก์ไปอีกบัญชีหนึ่งก็คือบัญชี smart home นะครับ ซึ่งสามารถใช้กับอุปกรณ์ สมัยนี้ได้อย่างดีครับ เช่นพวก วงจรไร้สายต่างๆนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยครับ